ต่อไปชอเชอนะคะ วิธีการเขียนขมวดขวาล่างนะคะ ให้เต็มส่วนจากนั้นลากเส้นตรงขึ้นสามส่วนนะทแยงขวานะคะ ครึ่งส่วนจากนั้นลากเส้นตรงซ้ายครึ่งส่วนนะคะ โค้งบนสองส่วนนะคะ จากนั้นลากเส้นตรงลงสามส่วน ขมวดขวาล่างกลางนะคะ ครึ่งส่วน จากนั้นเส้นทแยงลงขวาหนึ่งส่วน และเส้นตรงจากล่างขึ้นบนนะคะสี่ส่วน ต่อไปดอชฎานะคะ ขมวดซ้ายล่างเต็มส่วนลากเส้นตรงขึ้นสามส่วนทแยงขวาครึ่งส่วน เส้นตรงซ้ายครึ่งส่วน เส้นโค้งบนขวากว้างสองส่วน จากนั้นเส้นตรงลงห้าส่วน ขมวดซ้ายวงรีกว้างสองส่วนค่ะ ตอประตักนะคะ ขมวดซ้ายล่างเต็มส่วน ลากเส้นตรงขึ้นสามส่วนทแยงขวาครึ่งส่วน เส้นตรงซ้ายครึ่งส่วน เส้นโค้งบน กว้างสองส่วนนะคะ จากนั้นเส้นตรงลงห้าส่วนนะ เส้นหยักขึ้นซ้ายกว้างหนึ่งส่วน ต่อไปขมวดซ้ายวงรีสองส่วนนะคะ